ตอนนี้ผมก็ พักเที่ยง พักกินข้าวเที่ยงแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
พอดีช่วงนี้ไวรัส ไวรัสโควิดมันกำลังระบาดอย่างหนัก ตอนนี้ผมก็พักเที่ยง พักกินข้าวเที่ยงแล้ว หนุ่มโรงงานผมก็กลัว กลัวติดไวรัสเหมือนกัน ไปไปหาซื้อ เจลล้างมือ หาซื้อสบู่ สบู่ ซื้อน้ำยาฆ่าเชื้อดีกว่า พอดีว่าเห็นร้านขายของชำร้านหนึ่ง เห็น เห็นเขามีไอ้เจลล้างมือ เจลล้างมือมา บริการลูกค้าเอาไว้ให้ล้างมืออยู่ แต่ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมีวางขายหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปถามเขาดู นี่คือที่จอดจักรยานภายในโรงงานผม นี่แหละชีวิตไอ้หนุ่มโรงงาน ช่วงนี้ไวรัสกำลังระบาดอย่างหนัก ไวรัสโควิด ก็เลย ไปหาซื้อ ซื้อมาป้องกันตัวซะหน่อย เดี๋ยวไปหาเดินซื้อ ซื้อซะหน่อยร้าน ร้านขายของชำอยู่ อยู่ อยู่ในซอย ซอยนี้แหละ ซอย โรงงานที่ผมทำอยู่ เดินใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวลองไปถาม ไปถามเจ๊คนขาย คนขาย เจ้าของร้านดู เห็นเขาเอา เอามาวางไว้ให้ลูกค้าล้างมือ เป็นเจลล้างมือเล็กๆ แต่แพงมากเลย แพงมาก ขวดเล็กๆ แต่ร้อย ร้อยห้าสิบ ขวดละร้อยห้าสิบ เดี๋ยวไปดู นี่ นี่ไงร้านเนี่ยแหละ ร้านสุภกร ไปดูสักหน่อย ข้าวเจ้า หาซื้อสบู่สักหน่อย สบู่ที่มันฆ่าเชื้อ อ๋อนี่ เจอแล้ว สบู่เด็ดตอง สบู่นี้มันฆ่าเชื้อได้
เอา
เด็ดตอง
เบิดเอาตัวย้ายมันเศร้านี่ย้ายก็มาซื้อหกขวด หกขีด หวานหวานนั่นล่ะน้ำหวานผสมสีนั่นล่ะ
เอาสามก้อนเลยล่ะ สามก้อนเลย
แม่ขึ้นไป ขวดราคา
เอานั่นเจ้าได้มาไปมึงบ่เนี่ย
บ่รู้ ได้ได้มาเจ้าเช็คของไปก็ถามผม
บ่แม่นข่อยไปซื้อมื้อนั้นบ่ได้
เออ
เราได้ลงมาอีกบ่
คอยที่ได้ไปซื้อใส่หมด
มีมีอันนี้บ่ครับ มีไอ้ หยังเกาะน้ำยาฆ่าเชื้อที่ว่าเป็นเอาไว้ซักผ้า
น้ำยาฆ่าเชื้อ
เด็ดตองนะยี่ยี่ห้อเด็ดตอง
เย็ดตัว น้ำยาฆ่า
ที่ที่ว่าเอาไว้ซักผ้าหยัง
พี่เติ้ล
คือยังเคยเห็นขายอยู่
เออ มันอยู่ตรงนี้แหละมันมันเบิดมีแต่ฟอกขาว
น้ำยา น้ำยาฆ่าฆ่าเชื้อ
ที่อยู่น้ำฟอกขาวจะมีแต่นี่เหรอ พวกนี้
ฟอกขาว ที่ยังเคยเห็น
เออ
ขายอยู่
อะไรล่ะ
น้ำยาฆ่าเชื้อโรค
หมอยังไม่ได้นั่นเลย
เด็ดตอง
ยังไม่ได้ทำฟันเลยถ้าทำก็ก็ ร้อยหนึ่ง ผิดสัญญาอะไร ผิดสัญญาอะไร
ซันไล ไม่มีเลย
ร้อยหนึ่งอันไหน
สงสัยไม่มี สงสัยหมด
ยังไม่ได้ทำน่ะฟันน่ะ ถ้าทำฟันก่อนไม่ใช่เหรอ แค่ตรวจยังจะเอาอีกเหรอเงินน่ะ
สงสัยจะหมด ได้แค่สบู่แทนก็
โอ้ ตายลอย
มีขายบ่ตัวนี้
ตัวนี้บ่มีแล้ว
ตัวนี้ บ่มีบ่
เจ้าอยากได้บ่ข้อยสิสั่งเผื่อ
สั่งทางใดเนี่ย
ข้อยสั่งทางเน็ต
เจลล้างมือ
ใช้ใช้ได้ค่ะ
ข้อยสั่งทางเน็ตแล้วแม่ข้อยซื้อสามร้อยห้าสิบกระปุกใหญ่
ใช้ได้ค่ะให้ใช้ฟรี นี่ค่ะ ไม่ไม่ไม่ต้อง
อ๋อ
ได้ล่ะ
ล้างน้ำออก
แบบ
เนี่ยเนี่ย
เช็ดๆเลยเจลล้างมือ
สามร้อยห้าสิบเนี่ย
โอ้โฮ
นี่ค่ะ
ข้อยหาซื้อนำตลาดบ่ได้ข้อยเลยสั่งเอาในเน็ตแพงก็ตามมัน
อืม
ตลาดบ่มีขาย
ซื้อต่อได้บ่เนี่ย
ซื้อต่อ <laughs> ซื้อต่อ
มันจะหมดแล้วนะคะ
<laughs> ว่ามัน จะ
แป้งใส่ขวดเอาแล้ว
ใกล้ใกล้สิเบิดก็เอาเพราะว่ามันหายาก
เออ
อ๋อ แบ่งใส่ขวด
หาซื้อบ่ได้เลยข้อยเลยไปสั่งแพงก็สั่งข้อยก็เลยเอา
เออเออยากเลย เจลล้างมือ
มันฝากฝากซื้อไหมล่ะคะ
อยากได้ตัวนี้ซื้อต่อเลย
ไปซื้อต่อ
ขายขายเท่าใดเนี่ย
อันนี้มันใส่ไปเครื่องขวดแล้วดิ
สั่งใส่ใส่บ่เครื่องก็สั่ง
ข้อยซื้อมาสามร้อยห้าสิบเนาะ
เอา
แบ่งแบ่งใส่ก็ได้แบ่งใส่
แบ่งใส่อะไรไม่มีขวด
สองร้อยได้บ่
หารสอง เดี๋ยว
สองร้อย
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 เออเออ
ครับครับตัวน้อยนี่ยังหนึ่งร้อยร้อยกว่าแล้วเนาะ
แม่นแพงอีหลี
เออมันแพงแพงเฮ็ดให้เบิ่งนะยี่ห้อหยังแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ล้างมือ
อืม
เอาเอาเลยล่ะสองร้อย
เออเอาไปเดี๋ยวข่อยข่อยใส่
กับกับสบู่นำ
บิวก็เก็บนี้ไว้ใช้หนูอันนี้ให้พี่เขาเดี๋ยวแม่สั่งให้ใหม่
สบู่เดตตอล เพราะมันหาซื้อยาก
เออมันหาซื้อยาก
ตามห้างตามห้างก็บ่มี
บ่มีร้านขายยาก็บ่มี
เออคน
มีมีแต่อยู่ในเน็ตข่อยเป็นหมู่กับเพิ่นเพิ่นมีญาติอยู่ศิริราชพยาบาล
คนซื้อ แบบคนซื้อไปเบิด
อืมเขากวนซื้อไปเบิด
รวมจักบาท
บิวขายเบียร์ให้หน่อยเอาเบียร์คนนี้เบียร์นู่นเบียร์คนนู้นอันนี้อันละสิบห้า
ผ้าปิดจมูกเด้เอาเอานำบ่อันละสิบบาท
หน้ากากก็มีบ่ทันมาสั่งอยู่
แบบหนาๆบ่หน้ากากแบบหนาๆอ๋อ
แบบหมอใส่ไหม หน้ากากแบบหมอใส่อ่ะอันอันนี้เป็นผ้าเอาขายเบียร์ทางนู้นจะมาฟังด้วยทำไมเนี่ย
รวม รวมจักบาท
สองร้อยสี่สิบห้าบาท
สองร้อย
กี่ขวดคะหนึ่งขวดอ่ะแม่ไม่เป็นไรสั่งใหม่
เอาตัวนี้เลยล่ะขี้คร้านสั่งสั่งใหม่
สร้างมันต้องโอนเงินก่อนเขาต้องเขาต้องเขาก็บ่ฮู้ร้านใดมันหลอกลวงบ่หลอกลวงอีกเด้
เออ
แต่ร้านเนี้ย
ร้านนี้ข่อยซื้อขายนำเพิ่นตลอดข่อยเอาเสื้อผ้ามาขาย
ไม่หรอก
อ๋อ
เอานั่น
แม่สั่งสั่งเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
สั่งอีกเลย
สองสี่
เจลล้าง
สองสี่
เดี๋ยวหนู
มือ
ห้า
ดูก่อน มีขวดไหนน่าสนใจไหม
อันนี้เจลล้างมือโอเค
อุ้ยแม่เอ้ยมีแบบนี้ด้วยอ่ะเจ็ดสิบห้าขวดอ้วน
ตอนนี้ผมก็กลับมาที่ โรงงานแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้เจลล้างมือแล้วก็สบู่สบู่เด็ดตองฆ่าเชื้อโรคแล้ว มันมันไม่มีขายผมผมก็เลยขอซื้อต่อ ซื้อต่อจากแม่ค้าเลย แม่ค้าเขาใช้ใช้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็เอาเพราะว่ามันหาซื้อยากมากเลยนี่นี่ หาซื้อยาก มันหาซื้อยากก็เลยเอาเลยล่ะ ตัดสินใจเอาเลย แม่ค้าเขาสั่งทางออนไลน์ แต่แต่ว่าเขาใช้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง เลยขอซื้อต่อ สองร้อย เขาซื้อมาขวดละสามร้อยห้าสิบ ซื้อต่อเขาสองร้อยเลย ตอนนี้กลับมาสแกนนิ้วมือครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ได้เจลล้างมือแล้วก็สบู่เด็ดต่อมาแล้วเพื่อฆ่าเชื้อโรค เอาไว้ล้างมือเอาไว้ซักผ้า ไปซื้อร้านเจเมื่อกี้นี้ ผมก็เลยซื้อกับข้าวมาด้วย ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย